สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เกี่ยวข้าวอีกมื้อหนึ่งเนาะ ทองดำก็สิตื่นแต่เช้าได้หน่อยหนึ่ง ก็สิมานึ่งข้าว ก่อนอื่นก็ดังไฟก่อน ใส่ติดไฟแล้วก็ใส่ถ่านลงไปเนาะ อันนี้ก็ก่อเตา ดังเตาถ่าน หลังจากไฟติดแล้วเราก็ใส่ข้างหม้อนึ่ง ใส่น้ำลงไป แล้วก็มานึ่งข้าวเนาะ ข้าวก็ที่มาไว้แต่เมื่อคืนพู้นแหละ ก็มาเอาใส่หวดแล้วก็ล้าง ล้างข้าวแล้วก็เอาไปใส่หม้อนึ่งได้เลย
มื้อนี้เราสิเฮ็ดน้ำยาปลานิลเนาะ น้ำยาขนมเส้นปลานิลก็มีปลานิลตัวหนึ่ง แล้วก็ใส่ตีนไก่นำ แต่ว่าอันนี้คือทองดำล้างเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้ต้มเนาะ เราก็สิต้มต่างหาก แล้วก็เครื่องแกงก็มีคือเก่าเนาะ มีกระชาย หมากเผ็ด หมากเผ็ดแห้งหน่วยใหญ่กับหน่วยน้อย แล้วก็มีอันกระเทียม หอมแดง แล้วก็ข่าเนาะ แล้วก็ใบมะกรูด อันนี้ก็เครื่องปรุงก็มีบ่หลายเนาะ ประมาณนี้ หลังจากนี้เราก็สิเอาอันทั้งหมดนี่ไปต้มเนาะ อันนี้ก็สิต้มเป็นเฮ็ดน้ำยา แล้วก็อันนี้ก็สิต้มต่างหาก แล้วก็สิเอามาใส่ทีหลังเนาะ หม้อฟดจั่งซี้แล้วเราก็ใส่เครื่องแกงของเรานี่ลงไปเลย กระชายมื้อนี้ของทองดำก็คือใช้อันแช่แข็งไว้เนาะ ทองดำเอามาแล้วซื้อแต่ช่วงที่มันถูกๆพู้นเนาะ แล้วก็เอามาแช่แข็งไว้ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันฟดขึ้นแล้วเราก็จั่งสิใส่ปลานิลลงไปเนาะ ปลานิลเราก็ใส่ลงไปเลย ต้มบ่โดนเนาะ ต้มประมาณ 5 นาทีพอเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำยาแบบลาวๆเนาะ ก็ใส่ปลาแดกไปนำ หม้อนี้เราก็สิต้มตีนไก่ ก็ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง หม้อฟดแล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไปเลย แล้วก็สิต้มไว้ก่อนเนาะ อันนี้ปลาเราก็สุกแล้วเนาะ เราก็ตักขึ้นได้เลย
ปลาโตใหญ่ๆ มื้อนี้ ก็ตักขึ้นหมดเลยเนาะ เครื่องแกงเราก็ตักขึ้น ไปพักไว้ให้มันเย็นก่อน แล้วจั่งสินำไปปั่นพร้อมกันเลยเนาะ ไผสิตำเอาก็ได้ ระหว่างรอที่เครื่องแกงเฮาเย็น แล้วก็ปลาเฮาเย็น เฮาก็สิมาเฮ็ดผัดปลาดุกก่อนเนาะ มื้อนี้ทองดำสิเฮ็ดผัดปลาดุกนำแน่ เอาไปไว้กินยามมื้อสวยเนาะ เพราะคนมาเกี่ยวข้าวช่วยหลายคนอยู่มื้อนี้ก็ได้ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลย ผัดแบบง่ายๆเนาะ บ่มีพิถีพิถันอิหยัง บ่มีเคล็ดลับอันใด ทองดำก็ผัดแบบง่ายๆ ก็ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียม ผัดให้หอม แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัด ให้มันเข้ากันดี แล้วก็ใส่ปลาดุกลงไปเลยเนาะ มื้อนี้ทองดำผัดแบบบ่ได้ทอดเนาะ ก็สิผัดแบบนี้เลย ปลาดุกก็ตัวใหญ่ๆ เฮาก็ผัดให้มันเข้าเครื่องแกงกันก่อน มันแห้งไปเนาะ ทองดำก็สิเติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่ง พอให้ปลาสุก แล้วก็มาปรุงรสเนาะ ใส่ซีอิ๊ว แล้วก็ใส่น้ำตาล ก็ใส่ผงคนอร์ ปรุงส่ำนี้พอ แล้วซีมเบิ่งก่อน เพราะว่าบางทีเครื่องแกงของเฮาเนาะ บางเจ้าเพิ่นก็สิตำมา เพิ่นก็ใส่เกลือแล้วนะ ถ้าเฮาซีมเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใด เฮาจึงปรุงเอาทีหลังได้ ก็ใส่มะเขือลงไป มะเขือมื้อนี้ก็บ่ได้ใส่หลายเนาะ แล้วก็เฮาก็ปะให้มะเขือสุกสักพักหนึ่ง แล้วก็ใส่อันกระชายซอย ใบขี้หูด หมากเผ็ดซอย แล้วก็พริกไทยสด ใส่ลงไปพร้อมกันเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากัน บ่ต้องคนแฮงปานใดเนาะ เพราะว่าเนื้อปลาเฮาสิเปื่อย เนื้อปลาสิเละ พอมะเขือสุกสักพักหนึ่ง งอไม้ผัดมะเขือสุกแล้ว เฮาก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลย ใบกะเพรามื้อนี้ก็ใส่ไปหลายๆเลยเนาะ หลังจากนั้นก็คนให้ใบกะเพรายุบ ก็ชิมรสชาติเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ปรุงอิหยังหลายเนาะ รสชาติ ปรุงแบบง่ายๆไปเลย จากนั้นเฮาก็ซีมเบิ่ง พอดีแล้วเฮาก็ปิดไฟได้เลยเนาะ
อันนี้เฮาก็แล้วแล้วเนาะ เฮาซ่อมแล้วก็ตำแล้วเรียบร้อย แล้วอันนี้ก็ปั้นแล้ว ตีนไก่เฮาก็ต้มสุกแล้ว น้ำอันนี้เฮาก็
ก็ใส่กะทิลงไปก่องหนึ่งเนาะ เฮาจะเอากะทิมาเคี่ยว มาเคี่ยวอันเครื่องแกงเฮาก่อน พอกะทิฮ้อนแล้วเฮาก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลย เครื่องแกงนี่ก็ใส่ประมาณบ่วงหนึ่ง ก็คนให้เครื่องแกงละลาย ละลายเครื่องแกงด้วยกะทิ เฮ็ดน้ำยาแบบลาวๆเนาะ แต่ว่าใส่กะทินำ ก็หลังจากกะทิเฮาฮ้อนเนาะ แตกมันแล้ว เฮาก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลย เนื้อปลาที่เฮาตำไว้ โตหนึ่งก็สิได้เนื้อปลาหลายๆ มื้อนี้น้ำยาเฮาข้น หลังจากนั้นเฮาก็ใส่เครื่องแกงที่เฮาปั่นไว้ลงไปเลย แล้วก็คน คนให้มันฟดเนาะ คนให้เครื่องแกง แล้วก็ปลาที่เฮาตำน่ะ ให้มันเข้ากันดี แล้วก็ปะให้มันฟดจักหน่อย เฮาจั่งสิมาเติมน้ำเนาะ ฟดปุดๆขึ้นแบบนี้ เฮาก็เติมน้ำลงไปได้เลย ก็น้ำก็คือเอาน้ำที่เฮาต้มปลานั่นแหละ ใส่ลงไปเลย กรองก่อนเนาะ ย้านมันมีก้าง ก็น้ำยาก็ข้น ถ้ามันข้นเกินไปเนาะ เฮาก็สามารถเติมน้ำได้ หลังจากนี้เฮาก็มาปรุงเนาะ ใส่เกลือลงไป น้ำตาล แล้วก็ใส่แป้งนัว ใส่น้ำปลาแดก ปรุงเพิ่มส่ำนี้ เฮาก็ปะให้มันฟดเนาะ หลังจากฟดแล้วเฮาก็ใส่ตีนไก่ลงไปได้เลย แล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไป หลังจากนี้เฮาก็ปะให้มันฟดขึ้นอีกรอบหนึ่ง ให้ลูกชิ้นเฮาฟูขึ้นก่อน เฮาก็จั่งสิปิดไฟเนาะ น้ำยาข้นๆ มื้อนี้ นี่ ได้แบบนี้แล้วเฮาก็ปิดไฟได้เลย หลังจากนี้เฮาก็มาเกียมไปนากันเนาะ ปลาดุกเฮาก็สิใส่กล่องไปจั่งซี้ ส่วนหม้อน้ำยาก็ยกไปทางหม้อได้เลยเนาะ เฮาก็ไปเจอกันที่นาเด้อ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวเนาะ ก็สิเกี่ยวข้าวล้มได้หน่อยหนึ่ง บ่น้อยแหละเนาะ งานนี้คือไฮ่นี้น่ะประมาณก็สิบ่ 2 ไร่พุ้นเด้อนี่ มันก็ล้มเบิดไฮ่เลย ก็เกี่ยวข้าวล้มจั่งซี้แหละ ล้มแบบบ่แม่นล้มธรรมดา ซุมเจ้า ล้มไขว้ไปไขว้มา ค่อยๆ ต้องค่อยๆ เกาะไปเนาะ ค่อยเกาะไปทีละน้อย ทีละน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเฮาบ่ค่อยก็ มันก็สิตัดคอฮวงไปเบิดเลย แถมข้าวล้มยังบ่พอเนาะ ก็มีน้ำอีก นาไฮ่นี้มีน้ำ ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆ แดดก็แฮงแฮง สะออนแดด บ่มียามว่าสิฮ่มเลยซุมเจ้าเอ้ย เฮ็ดเวียกตากแดด นี่นะ เบิ่งน้ำ เกี่ยวข้าวล้มจนว่าเบิดมื้อ พอเที่ยงแล้วเราก็มากินข้าวกันเนาะ กับข้าวมื้อนี้ก็มีหลายอย่าง มีตำหมากหุ่ง แล้วก็มีผัดปลาดุก แล้วก็มีหมกปลาเนาะ อันนี้ก็หมกปลา แล้วก็มีไก่ย่าง ต้มจืด แล้วก็น้ำยาขนมเส้นของเฮาเนาะ กินมื้อนี้ กินไปจดเลขไป มื้อเลขออก เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเลขออกเนาะว่าสิเป็นจั่งใด สิได้โหหรือสิได้โว้ย <laughs> เอามาทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ ทุกคนหลังจากกินข้าวไปแล้ว แล้วก็มาลงเกี่ยวอีกงานหนึ่งเนาะ ทางนี้ลุ้นเลขไปกินไป เกี่ยวไปลุ้นเลขไป อันออกโตนั่นแท้ๆ แต่ว่าสองโตบ่ซื้อก็เลยแห้วเนาะ เอ้ย เสียดาย